สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Tentacult นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะปลาหมึกทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะมายึดครองโลกค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะแล้วเขาจะยึดครองโลกไปเพื่ออะไรไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้โหนี่สินะดาวโลกหัวหน้าบอกว่าให้เรายึดครองโลกนี้นะสบายมากฉันเคยยึดครองดาวเคราะห์น้อยมาแล้วไปกันเลย
เอาล่ะเข้ามาถึงแล้วค่ะดูเหมือนว่าที่นี่นะคะจะเป็นเมืองอะไรบางอย่าง
โอ้ยโอ้โหช่วยด้วยนะมันตัวอะไรเนี่ยสัตว์ประหลาดโอ้โหไม่แล้วแกหยุดทำไมล่ะเนี่ยมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ฉันจะต้องขยายพันธุ์ให้ถึง30ตัวเล่าไปให้หัวหน้าโอ้โห
ไม่มีเร็วกว่านี้แล้วเหรอเนี่ยเอาไปอุ๊บเจ้าอุ๊บ
ไม่งามเรียบร้อยได้มา2ตัวแล้วไปเพื่อนเราจะไปลุยตรงนั้นกันโอ้โหดูเหมือนว่าคนจะแตกตื่นนะเอ้ยเราทำเป็นแบบว่าปูนปลาสเตอร์ดีไหมเขาจะได้ไม่รู้ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะปูนปลาสเตอร์เหรอโอ้ยฉันยิ่งชอบกินปลาหมึกปิ้งอยู่ด้วยโอ้ชอบกินเหรอมาเลย
ดักมันดักมันโอ้โหเจ้ามนุษย์พวกนี้เรียบร้อยมาแล้วพี่ฟ้า
พี่ฟ้ามาแล้วโอ้ยช่วยด้วยเอ้ยอย่าทำผม
ไม่ โอ้โห
เจ้ามนุษย์พวกนี้มันอร่อยจริงๆเลยเนาะดูสิเศษขาของมันยังเหลืออยู่เลยโอ้โหโหดมันฮามากและแล้วเราก็ต้องกินมานี่เพื่อนเอ้ยไม่แกจะไล่ต้อนฉันไปไหนโอ้ยแกไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันเป็นทางตันท่ามาเฮ้ย แกกัดฉันไม่ได้หรอกฉันอยู่บนนี้
ไอ้มนุษย์มันติดบั๊กไอ้มนุษย์มันติดบั๊กเราเข้าไปไม่ได้
งาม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  ชาวเมืองที่นี่เนี่ยเนื้อมันเค็มเนาะสงสัยมันจะเป็นคนขี้งก
มาแล้วโอ้โห ได้เยอะเลยค่ะชาวเมืองปลาหมึก
ของเราจะยึดครองโลกนี้ให้ได้โอ้โหตรงนี้เยอะมาก
มาเลย
เฮ้ยไม่โอ้โหคุณครูครับปลาหมึกบุกโลก <laughs> บุกโลกอะไรนักเรียนโลกมันลอลิงเข้าใจเปล่าเข้าใจครับครูแต่อย่าเพิ่งมาเรียนวิชาภาษาไทยตรงนี้ได้ไหมครับ
โอ้โหตอนนี้ได้26ตัวแล้วค่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันบุกต้อนเรา32ตัวแล้วเฮ้ยเราได้กองทัพเยอะพอสมควรแล้วส่งกองทัพนี้ไปให้ดาวเคราะห์น้อยของเราดีกว่านี่ไล่ตอนคนโอ้โหนี่มันสึนามิปลาหมึกชัดๆหัวหน้าครับเราเอาพลพรรคปลาหมึกมาแล้วครับ
ดีมากส่งขึ้นมาบนยานของเราเลยไปส่งขึ้นไปบนยานของเรา
โอ้ยดีใจจังเลยที่พวกเราไม่โดนกินแกย่ามใจไปพวกมนุษย์ฉันจะกลับมากินพวกแกอีกครั้ง โอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีตำรวจจะมาทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของเรา เราต้องยีบแพร่เชื้อก่อนรีบยีบ <laughs> what the fuck what the fuck เฮ้ยแกพามันมาหาฉันเหรอโอ้โหแกแปลงร่าง ได้แล้ว โอ้โหขาคนนี่แหกหมดเลยมาตอนนี้เราได้3ตัวแล้วเฮ้ยอ้วนมานี่เอ้ยไม่ฉันไม่อ้วนฉันผอมแล้วฉันกินยาลดน้ำหนักแล้วโอ้โหยาเอื่อมหัวหน้าครับว่าไงพวกเรากินยากันก่อนได้ไหมครับแถวนี้เนี่ยคนหมดแล้วได้ตามอัธยาศัยเลย
ถึงเวลาที่เราจะต้องฝ่าดงตำรวจไปแล้วค่ะเราจะต้องดันรถอันนี้ไปนะคะ
เอาละโอ้ยช่วยกันมีรอยแดงๆด้วยไปเฮ้ย เฮ้ยไม่โอ้โห รวมกลุ่มปลาหมึกให้เป็นเส้นตรงก่อน เอาละพร้อมแล้ว ลุยเลย ดันไปดันไปกินมันเรียบร้อยได้มาแล้วได้มาแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนเราทิ้งท้ายอยู่ข้างหลังนะเราต้องเอามันมาด้วย
เอ้ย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 มีลำแสงสีแดงมีลำแสงสีแดง
เอ้ยไม่รู้ละกินแล้วเอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนหมดเลยโดนหมดเลย ไม่เป็นไรตอนนี้เรายังเหลืออยู่9ตัวค่ะ9ตัวนี้ห้ามตายเด็ดขาดนะแถวนี้มนุษย์น้อยซะด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่าปี1ฉันก็เห็นเหมือนกันนะปี2ดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้นะว่าเราอยู่แถวนี้
ช่วยกันช่วยกันโอ้โห
โอ้โหเต็มเลยโอ้ยช่วยด้วยขอขยายพันธุ์ก่อนไป นี่มาสุดขอบโลกเลยตอนนี้เราเข้าไปในออฟฟิศโอ้โห ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วค่ะเราต้องไปกินตำรวจพวกนั้นมาพวกเราเฮ้ยฉันติดเพื่อนช่วยด้วยปล่อยนายไว้ตรงนี้แหละให้นายกลายเป็นปลาหมึกย่าง
เอ้ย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 โอ้โห
โดนยิงโดนยิงกืดกืดกืด โอ้โห โอ้โหมีระเบิดทับด้วยไหนลองไปหาอุ้ยเอ้ยอุ้ยเห็นเห็นเห็นเฮ้ยอะไรเหรอแม่ครับผมกำลังจะโดนปลาหมึกกินแม่ โอ้โห ติดอยู่บนเพดานงามเฮ้ยพวกมันออกมาไม่ได้หรอกค่ะฉันไม่เห็นกลัวปลาหมึกเลยอะพวกมันไม่เห็นน่ากลัวเลยสักนิด โอ้โหดูหน้าคนสยองมากชีวิตฉันช่างน่าสงสารยิ่งนัก15 ปีฉันยังไม่มีแฟนเลยฉันต้องมาตายเพราะปลาหมึกเนี่ยนะโอ้ยเราขึ้นไปกินมันไม่ได้ซะด้วยงั้นปล่อยมันเน่าตายแล้วแล้วกันนะเพื่อนนะโอ้โหเดี๋ยวมากินฉันก่อนเอาละพวกเราสู้ไหมสู้สู้สู้เราจะไม่ยอมให้พวกมนุษย์แข็งแกร่งอีกต่อไปชาวเมืองปลาหมึกย่างตาสควิดี้อย่างเราจะต้องต่อสู้เพื่อพลเมืองปลาหมึกน้อยเราจะไม่ยอมให้มันกินพวกเราอีกแล้วเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะบุกมนุษย์โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่าเพื่อนฉันเห็นระเบิดสีแดงๆนะอย่าไปกลัวสิอย่าไปกลัวสิเอาล่ะเราได้ทำลายล้างโลกนี้มาแล้วและเราก็จะทำลายล้างทหารพวกนี้ด้วยงามโอ้ยเตรียมตัวจัดการมันโอ้ยมันกินของเราไปแล้วมันกินเพื่อนของเราไปแล้วทางปีกขวาโอ้ยสู้หน่อย ยิงมาเป็นพลุแตกเลยเฮ้ยช่วยด้วย กัดกินไส้อั่วมันซะ ดูเขายิงเราสิโอ้โหยิ่งกว่างานปีใหม่อีกเพื่อน ช่วยด้วยเอ้ยฉันเหลือตัวเดียวเอ้ย แอบก่อนฉันจัดการเองฉันจัดการเองโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกลับมาตั้งหลักก่อนเพื่อนนายคิดว่าเรากลับดาวตอนนี้ยังทันไหมเราสูญเสียพรรคพวกของเราไปเยอะขนาดนี้นายยังคิดจะกลับยานอีกแล้วเพื่อนแล้วนายเห็นนี่หรือเปล่านี่ซากปลาหมึกเพื่อนเราเลยนะมันไม่ใช่ซากอย่างอื่นเข้าใจเปล่า มาแล้วโอ้โหเต็ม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  เย้พวกเราชนะแล้ววู้ฮู้จุดพลุโชว์พลุบ้านแกนั่นมันแต่ระเบิดต่างหากเล่า เอาละฉันลืมไป เอ้ยโอ้โหดีเสือป่าจระเข้เอ้ยช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ตรงนี้เอ้ยนายอยู่ตรงนั้นไปแหละเอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันขอไปด้วยฉันขอไปด้วยโอ้โหมนุษย์พวกนี้มันคิดจะกำจัดเราทั้งโคตรเง่าสักราชเลยนะเพื่อนฉันว่าทางเดียวที่เราจะรอดจากที่นี่ได้มันมีอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้นทางอะไรเหรอเพื่อนเรากัดลิ้นตัวเองตายเลยดีไหมเอ้ยแต่ปลาหมึกอย่างเราไม่มีลิ้นนะเรามีแต่หนวดงั้นกัดหนวดตายก็ได้
เอาละพวกมันอย่าให้พวกมันปล่อยระเบิดโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเต็มเต็มเต็มมันยังเหลืออีก2คนโอ้โหพวกนี้มันกล้าหาญมากโอ้โหหนวดพวกเรานี่หลุดเต็มไปหมดเลยเนี่ยนึกว่าวันโกนหนวดแห่งชาติ ฉันล่อมันอยู่เพื่อนฉันล่อมันอยู่เฮ้ยดูเหมือนว่าแดเนียลล่อมันอยู่นะเอาล่ะพวกเราลุยเลยโอ้โหได้บอกว่าล่อมันอยู่ไงอ้าวมันฆ่าแม่ฉันไปแล้วแดเนียลไอ้ฆาตกรฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะนี่ก็เป็นฉากสุดท้ายแล้วนะในการสร้างหนังฮอลลีวูดของเรานี่ดูสิมีแท็กซี่ด้วยโอ้โหพี่ครับขอไปอ้าวโอ้ย นายเห็นไหมที่ฉันเห็นไหมรู้สึกว่าสมเด็จจะตายไปแล้วนะโหเอฟเฟกต์หนังมันอลังการเกินไปรู้สึกว่าแท็กซี่คันนี้จะไม่ไปด้วยเขาจะส่งรถเอาละเราต้องค่อยๆผ่านทางตรงนี้ไป ห้ามนะพวกนายเดินกันตรงๆ ตอนนี้เราต้องจัดแถวนะอย่างนั้นแหละเพื่อนดีมากเอาล่ะช่วยๆกันฮึบ
อึบ โอเค
โอเคนายมาได้สวยแต่นายไปผิดทาง ขอโทษครับหัวหน้าที่ทำให้หัวหน้าผิดหวังนี่เหลือเรากัน2คนแล้วนะแฮร์รี่โอเคครับหัวหน้าโอ้โหเหลือกัน2คนที่สบายบือสะดือโบเลยนะครับโอ้ยเฮ้ย2คนก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะเนี่ยโอ้โหมันเตรียมตัวยิงเต็มที่เลย เฮ้ยหัวหน้าครับผมเพิ่งเจอคีย์ลัดบางอย่างอะไรเหรอลูกน้องกด spacebar มันรวมกลุ่มพวกเราได้ครับ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันโง่มาตั้งนานไปกันเถอะโอ้โห เสียสละเพื่อนตั้งนาน เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้โอ้ยพวกเรากระโดดได้โอ้ยพวกเรากระโดดได้
โอ้โหดู
โอเคเลย แค่นี้พวกเราก็ยึดครองโลกได้แล้วมาเลยวู้ อย่าคิดว่าฉันจะนี่อย่าอ้าวโอ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้โหมันอยู่ข้างบนทำไงดี หัวหน้าครับเรารู้หรือเปล่าว่าเรามาถ่ายหนังเรื่องอะไรกันล่ะครับหัวหน้ารู้สิเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังฮอลลีวูดเลยนะเรื่องปลาหมึกแห้งกับอาบังที่หายไปยังไงล่ะโอ้โหมาพวกเราลุยโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยรวมกลุ่มกันก่อนค่ะรวมกลุ่มกันเอาไอ้ที่ยิงก่อนเอาที่ยิงก่อนโอ้โห โอ้โห หัวหน้าครับเราไม่มีพาก อ้าว ยังไม่ทันได้พากเลยตายซะแล้ว โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงพอกันที ฆ่าตัวตายเลยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ฉันจะปล่อยพวกแกไว้ก่อนแล้วกันนะพวกมนุษย์ดูเหมือนว่าวิทยาการทางการรบของแกเนี่ยจะเด็ดดวงเหลือเกินโธ่ไอ้กระจอกเอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบเจ้าปลาหมึกน้อยนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย